ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายอดิพงษ์ ฐิติพิทยา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์เขตเลือกตั้งที่สามอำเภอกระสังอำเภอห้วยลาดและตำบลป่าชันตำบลโคกขมิ้นของอำเภอพระพลาชัยพรรคภูมิใจไทยกับผมขออนุญาตปรึกษาหารือเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในสามประเด็นดังต่อไปนี้ครับเรื่องที่หนึ่งได้รับแจ้งจากนายณรงค์พารื่นรำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองโพ อำเภอห้วยลาด ว่าถนนสายบ้านโคกขมิ้นหมู่ที่แปดตำบลโคกเหล็กบ้านจานหมู่ที่เก้าตำบลเมืองโพเป็นถนนสายหลักที่เชื่อมระหว่างสองตำบล มีระยะทาง สามพันเก้าร้อย เมตรกว้างหกเมตรมีสภาพชำรุดทรุดโทรมเป็นถนนเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดใหญ่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินจึงขอนำเรียนไปยังกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมทางหลวงชนบทและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรดให้ความช่วยเหลือปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับเรื่องที่สองได้รับแจ้งจากนาย พิทยายุวดีนิเวศนายกเทศมนตรีตำบลสองชั้นอำเภอกระสังว่าถนนลาดยางบนทำนบดินของอ่างเก็บน้ำห้วยสวายซึ่งมีระยะทางยาวประมาณ สามพัน เมตรกว้างหกเมตร เชื่อมระหว่างตำบลสองชั้นและตำบลกระสังของและอำเภอห้วยลาดมีประชาชนใช้สัญจรไปมาเป็นจำนวนมากประสบปัญหาทางสัญจรไปมาไม่สะดวกผิวจราจรแตกตามความยาวของถนนบางช่วงเป็นหลุมเป็นบ่อเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากถนนสายดังกล่าวนั้นเป็นถนนสายหลัก ในการคมนาคมและขนพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่จึงขอนำเรียนไปยังกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรดให้ความช่วยเหลือปรับปรุงซ่อมแซมถนนสายดังกล่าวด้วยครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชน เรื่องสุดท้ายได้รับแจ้งจากนางยุวพรทิติพิทยานายกเทศมนตรี ตำบลอุดมธรรม ทางหลวง ท้องถิ่นบลทหนึ่งขีดศูนย์ศูนย์สี่เชื่อมระหว่างบ้านอุดมธรรมหมู่ที่สิบเก้าถึงบ้านสุขสำราญหมู่ที่เจ็ดของตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ผิวจราจรกว้างหกเมตรยาวประมาณ สี่พันห้าร้อย เมตรชาวบ้านตำบลกระสังห้าหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียงต่างๆนั้นได้ใช้ถนนเส้นนี้ประสบปัญหาอุบัติเหตุจากการสัญจรไปมาเนื่องจากเป็นถนนสายหลักที่เข้าไปเรียนหนังสือเข้าไปทำงานในตัวเมืองสภาพถนนเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดใหญ่มีน้ำท่วมขังเป็นจำนวนมากจึงขอนำเรียนไปยังกรมส่งเสริมท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรดช่วยเหลือ ทำการปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับท่านสุดท้ายครับท่านศรีโสภากฎคำเหลือ